สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่channel ตัวเล็กเล่นกล้ามนะครับอีกครั้งนะครับ ก็เคยไหมครับเวลาที่เราไปร้านชาบูนะครับ แล้วเราเนี่ยกินกลัวไม่คุ้มนะครับ เราเลยกินแต่เนื้อสัตว์มันอย่างเดียวเลยนะครับ ผักเนี่ยไม่แตะต้องเลยนะครับ ซึ่งมันส่งผลต่อร่างกายของเราอย่างไรบ้างเนี่ย วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับว่าร้านชาบูนะครับน่าจะเป็นร้านที่ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นสายฟิตเนสนะครับสาย calisthenics นะครับหรือว่าคนที่หันมาออกกำลังกายเนี่ยจะชอบร้านนี้มากๆนะครับเพราะว่าเป็นร้านที่เราเนี่ยหาโปรตีนกินได้ง่ายที่สุดนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเหตุนะครับว่าทำไมนะครับใครหลายคนที่เข้าไปกินเนี่ยเรากลัวไม่คุ้มนะครับก็เลยกินมันแต่เนื้ออย่างเดียวนะครับ แล้วก็ผักเนี่ยไม่สนใจเลยนะครับ ซึ่งการที่เราทำแบบนี้นะครับมันจะส่งผลนะครับต่อร่างกายของเราแน่ๆนะครับ อย่างแรกนะครับที่เราต้องประสบแล้วก็พบเจอเลยนะครับ นั่นก็คือง่วงนอนนั่นเองนะครับ
เอ้ยไปก่อนมึง เออเจอกันเจอกัน
อาจจะดูร้ายแรงเกินไปนะครับสำหรับเหตุการณ์นี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้มันอาจจะเกิดขึ้นได้จริงก็ได้นะครับ การหลับในนะครับของการขับรถนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูเหตุผลกันก่อนนะครับ ว่าทำไมนะครับมันถึงเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าเวลาที่เรากินเนื้อสัตว์นะครับเข้าไปมากๆเนี่ยพวกโปรตีนสูงๆเนี่ยร่างกายเราต้องใช้พลังงานนะครับในการที่จะย่อยเยอะนะครับ ซึ่งร่างกายเนี่ยมันก็จะไปดึงเลือดนะครับ การสูบฉีดเลือดนะครับ บริเวณต่างๆของร่างกายนะครับ รวมถึงสมองของเราด้วยนะครับ เพื่อเอาเลือดเนี่ยมาที่ระบบย่อยอาหารนะครับ เยอะนะครับ เพื่อย่อยนะครับ ส่วนตรงนั้นให้ได้เร็วที่สุดนั่นเองนะครับ เราถึงรู้สึกว่ามันแบงค์ๆนะครับ แล้วก็ง่วงนอน แล้วก็ร่างกายเนี่ยรู้สึกไม่มีแรงนั่นเองนะครับ อีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ก็เพราะว่าจำพวกเนื้อสัตว์นะครับ เนื้อแดงเนี่ยมันมีสารนะครับที่ชื่อทริปโทแฟนนะครับ ซึ่งเป็นสารที่มีหน้าที่ผลิตนะครับเมลาโทนินนะครับ ก็เป็นสารที่ทำให้ง่วงกว่าเก่าเข้าไปอีกนะครับ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเนี่ยเราถึงง่วงนอนมากๆนะครับ อันนี้ไม่เฉพาะแค่โปรตีนเท่านั้นนะครับ อันนี้นับรวมถึงอาหารนะครับ ที่เขาเรียกว่ากินเยอะจนเกินไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมื้ออาหารที่เป็น carb นะครับคาร์โบไฮเดรตเยอะๆนะครับ หรือว่าเป็นมื้ออาหารที่มีไขมันสูงๆนะครับ ในมื้อเดียวกันนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเหตุการณ์ที่2นะครับที่เราต้องเจอนะครับ นั่นก็คือไม่ออกนะครับ แม้ว่าเนื้อสัตว์นะครับมันจะมีประโยชน์มากๆนะเพราะมันมี protein นะครับมีวิตามินนะครับที่ค่อนข้างเยอะนะครับแต่สิ่งที่เนื้อสัตว์เนี่ยหลายอย่างเนี่ยขาดไปนะครับนั่นก็คือไฟเบอร์นั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าใยอาหารนะครับมีความสำคัญมากๆนะครับในการทำให้ระบบย่อยของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพนะครับดังนั้นเนี่ยเราควรที่จะกินผักนะครับเข้าไปด้วยนะครับพวก carb เชิงซ้อนนะครับฟักทองนะครับหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับที่มีกากใยเยอะๆนะครับก็จะทำให้ระบบย่อยของเราเนี่ยทำงานนะครับได้ดีขึ้นนะครับซึ่งอาหารที่มีกากใยสูงๆนะครับผมจะแนะนำให้ฟังนะครับจำพวกข้าวกล้องนะครับขนมปังโฮลวีตนะครับถั่วต่างๆนะครับผักทุกชนิดนะครับผลไม้กล้วยเบอร์รี่นะครับแล้วก็ข้าวโอ๊ตนะครับพวกนี้เนี่ยจะมีไฟเบอร์ที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็เวลาที่เรากินเนี่ยระบบย่อยของเราเนี่ยจะทำงานได้ดีนะครับกว่าการกินเนื้อสัตว์เยอะๆนั่นเองนะครับเหตุการณ์ที่3นะครับที่เราต้องเจอเลยนะก็คือหิวน้ำนะครับ ซึ่งเวลาที่เราไปกินร้านชาบูเสร็จนะครับทุกคนจะเคยเป็นนะครับนั่นก็คือเราจะหิวน้ำมากๆนะครับเวลาที่เราเนี่ยหลังกินเสร็จนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยก็จะคิดว่ามันเป็นเพราะผงชูรสนะครับในพวกน้ำจิ้มนะครับหรือว่าอะไรอย่างนี้อันนั้นน่ะก็เป็นเหตุผลส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าเหตุผลส่วนหลักๆที่ผมมารู้ทีหลังแล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆเนี่ยก็คือเวลาที่เรากินเนื้อสัตว์นะครับจำพวก protein อะไรเงี้ยเยอะๆนะครับร่างกายเนี่ยเราต้องใช้นะครับน้ำนะครับในการที่จะสังเคราะห์มันนั่นเองครับซึ่งคนทั่วไปนะครับต้องการ protein นะครับ 0.36 กรัมนะครับต่อน้ำหนักตัว 1 ปอนด์ครับแม้แต่นักกีฬานะครับหรือว่า athlete นะครับทุกคนนะครับก็เขาเนี่ยแนะนำนะให้กิน protein เนี่ยไม่เกินนะครับ1 กรัมนะครับต่อน้ำหนักตัว 1 ปอนด์นะครับซึ่งถ้าเรากิน protein ที่เยอะไปกว่านั้นนะครับมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับไม่ได้ทำให้กล้ามเนื้อโตไวขึ้นนะครับหรือว่ากล้ามเนื้อซ่อมแซมไวขึ้นนะครับมีแต่จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยต้องใช้น้ำนะครับเยอะเข้าไปอีกนะครับในการที่จะกำจัดไนโตรเจนนะครับส่วนเกินนะครับอย่างที่4นะครับที่เราต้องเจอนะครับก็คือสำหรับคนนะครับที่ต้องการลดความอ้วนนะครับหรือว่าลดไขมันนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังมากๆนะครับเพราะว่าพวกเนื้อแดงนะครับแล้วก็เนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยมักจะมีนะครับไขมันเนี่ยแทรกอยู่นะครับในเนื้อนะครับเวลาที่เรากินเนี่ยเราก็ต้องเลือกนิดนึงนะครับว่าอาจจะดูนะครับเป็นที่เนื้อแดงเยอะๆนะครับซึ่งเนื้อสัตว์ที่มีไขมันแทรกอยู่เนี่ยแคลอรี่นะครับมันก็จะสูงเข้าไปอีกนะครับผมก็แนะนำนะครับเวลาที่เราไปกินชาบูก็อาจจะผสมนะครับกับการกินอย่างอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเนื้อปลานะครับอะไรอย่างนี้นะครับก็จะมีไขมันที่น้อยนะครับแล้วก็เป็นไขมันที่ดีมากๆนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับการกินอาหารนะครับอะไรที่สุดโต่งนะครับ protein ที่เยอะจนเกินไปนะครับก็เป็นอะไรที่ไม่ดีต่อร่างกายนะครับแล้วก็ควรที่จะกินให้มันหลากหลายนะครับให้ครบ5หมู่นะครับผักอย่างนี้นะครับถ้าใครที่ไม่เคยกินผักเลยนะครับกินผักไม่เป็นนะผมแนะนำให้ ฝึกนะครับหาผักที่ตัวเองเนี่ยทานได้นะครับแล้วก็ลองทานดูบ่อยๆนะครับพวกระบบย่อยอะไรของเราเนี่ยมันจะดีขึ้นนะครับแล้วก็มีผลต่อสุขภาพของเราเนี่ยในระยะยาวนั่นเองนะครับก็หวังว่านะครับทุกคนนะครับจะได้ประโยชน์นะครับจากคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบไปกินชาบูนะครับแล้วก็กินแต่เนื้อสัตว์ทุกอย่างนะครับก็ตัวผมเองเนี่ยก็เจอเพื่อนเหมือนกันนะครับที่เข้าไปกินชาบูแล้วก็จะ โซยมันแต่หมูอย่างเดียวเลยนะครับก็ไม่ดีจริงๆไม่ดีจริงๆนะครับก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับด้านข้างนะครับช่อง Subscribe นะครับจะได้เป็นการเปิดการแจ้งเตือนนะครับเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยทุกคนจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปเด็ดๆนะครับคอนเทนต์ดีๆนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเข้าไป follow IG ของผมนะครับต้น.พีระนะครับทุกคนก็จะได้ดูภาพนะครับการออกกำลังกายสวยๆนะครับแล้วก็คอนเทนต์การออกกำลังกายเจ๋งๆนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะครับให้ทุกคนเนี่ยหันมาออกกำลังกายนะครับแล้วก็ดูแลรูปร่างนะครับแล้วก็สุขภาพของทุกคนกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าใครนะครับมีประสบการณ์นะครับการกินชาบูนะครับหรือว่ามีเพื่อนคนไหนเนี่ยที่ต้องการบอกมันนะครับว่าให้กินผักซะบ้างนะครับก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้นะครับไปให้เพื่อนของทุกคนนะดูด้วยละกันนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมต้องไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ